ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่กินทั้งโลกและตอนนี้พวกเรา สาม คนอยู่ที่ K Street Food Hall นะฮะที่สามย่านมิตรทาวน์นะฮะ
เค
ค่ะมีครบ ทุกเมนู
Korean Food Hall นะ Korean Food Hall โอเคเอาใหม่
อืมสามสองไป
ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่กินทั้งโลกและตอนนี้พวกเรา สาม คนอยู่ที่ K Street Food Korean Food Hall
สามสองไป
ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่กินทั้งโลกและตอนนี้พวกเรา สาม คนอยู่กันที่ K Street Korean Food Hall หันไปดูทีเดียวก็อ่านไม่ผิดตั้งแต่ต้นแล้ว
เออ เราเข้าไปข้างในกันดีกว่าค่ะข้างในมีอะไรบ้าง
เออเข้าไปข้างใน
โอเค
ไปดูกันเลย
ค่ะ ผมว่าอาหารที่นี่ก็ค่อนข้างที่จะหลากหลายนะคือก่อนหน้านี้เราต้องเราต้องจ่ายอะไรอย่างนี้ก่อนไหมหรือว่า
ครับ
คือปกติแล้วเรามาเราก็ต้องซื้อคูปองแม่
อ๋อซื้อคูปองที่ข้างหน้าตรงนี้นะฮะแล้วก็เลือกได้เลยมีประมาณกี่ร้านแปดสิบเจ็ดร้านได้
ใช่ คือเท่าที่นับเนี่ย เยอะไป
มันมันตอนไหนอ่ะ
อ๋อ
ประมาณแบบสิบล้านโดยประมาณโดยประมาณ
ได้จากอาหารก่อนนะกันแล้วเดี๋ยวเครื่องดื่มตบท้าย
ใช่แต่ว่าดูคุณคนนั้นสิคนใส่แว่นนะแม่
ครับ
อาจารย์ปาสลังไงยอ
เออ
คือผมกินอาหารเกาหลีไม่เป็นนะพี่
ไม่เชื่อค่ะแม็ก
นี่ไงร้านแรก
นี่คือร้านไก่บูโกกิ
บูโกกิ
มีเยอะมากอ๋อมีทั้งไก่ทั้งหมูสวัสดีครับมีอะไรบ้างมีไก่มีหมูมีปลาหมึกมีเนื้ออะไรอร่อยครับ
สวัสดีค่ะ
ทานเนื้อผมแนะนำเป็นเนื้อครับเพราะว่า
เอาเนื้อเอาเนื้อ
เนื้อของเราจะเป็นนำเข้าจากออสเตรเลียครับ
โอ
เนื้อจาก
ใช่
้
ออสเตรเลียโอเคเอาเนื้อบูโกกิครับที่เนื้อเพิ่มชีสเพิ่มชีส
ได้ครับ
เพิ่มชีสร้านต่อมา
ได้ สวัสดีครับนำชอน soft tofu ซุปเหรอฮะ
ซุปค่ะซุปเต้าหู้
อ๋อ
อ๋อเป็นแนวซุนดูบู
ซุปเนื้อ
อ่า
ซุปแต่ซุปกิมจิอร่อยนะคะขายดีที่สุดค่ะกิมจิ
อ่
อ๋อกิมจิหมู
หมู
า
ขายดีที่สุดแต่คุณพี่ไม่ชอบกิน
ชอบค่
อ๋อ
ชอบ
ะ
ชอบแซวเล
ค่ะ คุณพี่มาจากเมืองไหนของที่เกาหลีคะ
่น อย่าถามลึก
เมืองพิษณุโลกค่ะเป็นลูกจ้างเกาหลีค่ะ
มาจากเมืองสองแควแม่
อ๋ออย่าเมืองสองแคสะไว้สาจ้า เอาซุปกิมจิหมูนะอ่ะพี่คุณพี่เขาแนะนำ
กิมจิหมูค่ะกิมจิจีเกเนาะอุ้ยกินทุกร้านไปเลย
ครับ
เฮ้ยเนี่ยสั่งทุกร้านจริงเหรอ
เอาเอาทุกร้านอย่างละอย่างอย่างละเมนูเด็ด
ใช่ ได้
อันนี้เป็นร้านชิลลี่คังปังกี
บรรจง อ๋อนี่เหมือนร้านอาหารตามสั่งใช่ไหมคะมันแบบหลายๆเมนู
นี่นี่ นี่นี่นี่
ใช่ครับร้านนี้มี
หลายมีอะไรแนะนำครับเมนูของที่ร้าน
เป็นจาจังมยอนครับใช่แนะนำขายดีที่สุดเลยของทางร้าน
อ่า อ๋อจาจังยอนมันมันคืออะไรครับ
ครับผม เป็นบะหมี่ซอสดำครับด้านนู้นเลย
บะหมี่ซอสดำเหรอสีดำมันมาจากอะไร
อ่าเอาเสร็จแล้วเหรอคะเสร็จแล้วเนาะอืม
โอ้น่ากินเนอะอ๋อเออเอาอันนี้เลยอันอันนี้คือของเราเลยเหรอครับ
อ่า ไม่ใช่แม่แม่แม่
อันนี้
แม่
mock up เหรอ mock up
อ้าวแล้วกันเลย
ของจริงของจริง
อ้าวแล้วเอานิ้วจิ้มลงไปแล้วแต่เป็นตัวโชว์ใช่ไหมคะ
เขาไว้โชว์เขาไว้โชว์
ก็ว่าทำไมเลอะ งั้นเอาจาจังยอนค่ะ
ไม่ใช่แต่ว่าอันที่มีหอยแมงภู่ก็น่ากินนะอะไรอ่ะ
แม่แม่หยิบกลับมาเด็
จำปงคืออะไรอะครับ
จำปงซุป spicy ครับ เป็นซุปซีฟู้ด
อ่าเอาจำปงอีกที่หนึ่ง
อ๋อเอาเอาอันนี้อันหนึ่งแล้วก็จาจังยอนอันที่หนึ่งได้ไหมครับว้ายอาหารร้านแรกตามแล้ว
อ่าได้ค่ะ ให้ให้ไมค์ไปเอา
ไปกันต่อสำหรับร้านต่อไปนะฮะก็คือร้านโรสจิมดัก
โอ้เรากินทุกร้านเลยเหรอ
โรเซ่จิมดักสวัสดีครับสวัสดีโอ้ยนี่ชาวเกาหลีชาวเกาหลีสวัสดีครับอันยองชยอ
ใช่สวัสดีอู้안 녕하 세 요 เน่
มีอะไรอร่อยอ่ะ
어, 로스팀 타코 is all alloy.
อ๋ออ๋ออร่อยอร่อยทุกอย่างค่ะ
อ๋ออร่อย
อันนี้ก็ของโชว์ปะ
อุ้ยอันนี้น่ากินอันนี้น่ากิน
There is a Korea style chicken mayo.
อ๋อ
จริงๆก็ต้องสั่งจิมดักนะแม่
อ๋อ
เพราะว่าร้านมันคือแบบจิมดัก
จิมดักคืออะไรอ่ะ
อ๋อ
ไก่ผัดวุ้นเส้น
ไก่ผัดวุ้นเส้นเป็นหลัก
อ๋อ
이거 하나 네 이거 하나 네
อีกอ
ได้
이거 이거คือ
ฮาน่า
this one
อ่า this one
하나คือหนึ่ง
หนึ่ง
อ่า
อ่า
This is spicy and medium is
อีกอดิดวันเหรอ
ไม่เอาเอาแบบ original เลยสิเอาแบบเผ็ดเลยเอา
เอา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 เผ็ด
spicy โอเค
โหเท่จังเลยอ่ะ
น่ากินจังเลยขายดีหรือเปล่าอ๋อโอเคขอบคุณครับขอบคุณครับเดี๋ยวมาเอานะคะ
อาหาร ขันซามิดา รามยามโกคันเล่นั่นเขาเดินหนีเลยอ่ะแม่
โอ้ ยสาวเกาหลีว่ะ
อะไรมึงพูดอะไรอ่ะ
เฮ้ยเขาเดินหนีเลยอ่ะไม้
มึงพูดอะไรอ่ะ
รามยามโกคันเล่เนี่ยมันแปลว่าแบบ
เอาไปกินรามยองที่ห้องเราไหม
ชวนผู้ชายไปกินรามยอนที่ห้องเราไหม
จริงเหรอ กูรู้แล้วกูรู้แล้ว
เขาเดินหนีกูไปเลย
ทำไมเป็นคนแบบนี้วะ
ขำเลยอ่ะ
ร้านต่อไปที่เราจะแนะนำเป็นร้านเกี๊ยว
คอนด็อก
ฮอนดอก
อุ้ยไม่รู้จักสักอย่างเลยอ่ะ
โฮต็อก มีอะไรแนะนำเมนูของร้านเราครับ
แม่ไปอยู่ข้างนอกกับพี่เบน
แล้วโฮต็อกนี่คือโฮต็อกคืออะไร
ฮอทดอกมันจะเหมือนโรตีอะค่ะ
แป้งทอดใช่ไหม
ใช่ประมาณนั้น
อย่างละหนึ่ง
เอ่ออุ้ยทำไมอย่างเงี้ยแม็ก
อะไรอยากเอาหมดเลย
ข้างหลังกระซิบมาอย่าง
อ๋อมีข้างหลังกระซิบมา
อ๋อโอเคเอาเอาอย่างละหนึ่ง
คือข้างหลังกระซิบไม่หยุดเลยแซนวงแซนด์วิชอะไรไม่เต็มเลย แซนด์วิชแซนด์วิชพี่แม็กแซนด์วิช
แสดงว่าอันนี้อาหารถูกปากเด็กๆนะ
น่าจะน่าจะ
ใช่
ใช่ไหม
ใช่
ตัว corn dog ไส้กรอกอะค่ะเป็นผงอะไรคะลูกค้า
ผงนัวเนี่ย
เออผงซักฟอกยิ่ง
ผงนัว
ไม่ได้มันมีผงอะไรบ้าง
ตัว original จะเป็นน้ำตาลกับมะเขือเทศค่ะ
เอา original หนึ่งมันมีกี่อันนะสามอันใช่ไหมฮะก็เอาอย่างละสามเลยไหมไอ้อย่างละหนึ่งเลยไหม
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ครับขอบคุณนะคะเดี๋ยวมารับนะคะ
เดี๋ยวมารับนะคะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับชื่อร้านโกโกดักครับผมเหรอขายอะไรบ้างครับ
มันจะเป็นไก่ทอดนะครับผม
ไก่ทอดเคป๊อปหนึ่งที่
ลูกค้ารับเป็นซอสอะไรดีครับ
ซอย garlic เหรอแม่
อ่ะ soy garlic เอาไก่ทอดไปชิมบ้างนะดูเขาทอดดีน่ากินว่ะ
เอาเอาเอาไก่ทอด
เอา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 
เอาเนี้ยเนาะอย่างเงี้ยไซส์อะไร
มีไซส์เล็กกับไซส์กลางครับ
อ่ะเอาไซส์กลาง
เอาไซส์กลางแล้วก็เอากึ๋นไซส์เล็กอยากกินส่วนตัว
อืมโอเคขอบคุณค่ะเดี๋ยวมารับนะคะ
โอเคเดี๋ยวมารับนะครับที่นี่เปิดนานหรือยัง
เพิ่งเปิดแม่
เปิดเหรอ
และกลางวันจะบอกว่าคนเยอะมาก
จริงเหรอ
อืมอืม
ใช่กลางวันกับช่วงเย็นคนเยอะมาก
สวัสดีครับมีอะไรแนะนำ
สวัสดีครับ
รามยอนหมูสามชั้นนี่เป็น signature ของร้านเลยครับ
เอารามยอนหมูสามชั้นไหม
เอาครับ
เอา
เอาหนึ่งที่
เอาทุกอย่าง
ครับ
แล้วถ้าแห้งเป็นอะไรนะ
จะเป็นคาโบนาร่ากับบูดักครับผม
ส่วนตัวแล้วคิดว่าไหนอร่อยกว่ากัน
ส่วนตัวผมชอบคาโบนาร่ามากกว่าครับผม
เอางั้นเอาคาโบนาร่าด้วย
เราก็ตามใจผู้ชายเหมือนกันนะครับ
อ้าวทำไมอ่ะ
เอาคาโบนาร่าด้วยค่ะ
อ้าวเห็นไหม
โอเคครับพี่
อันนี้คือบิบิมบับ
อ๋อนี่คือสั่งอารมณ์แบบอารมณ์เหมือนที่แบบว่าชี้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 แล้วก็ใส่ให้เลยใช่ไหมสวัสดีครั
ใช่แม่ สวัสดีค่ะ
บร้านนี้คือร้านบีบีบาร์ เลือกข้าวก่อนโอเคมีสามข้าวข้าวหอมมะลิข้าวกล้องข้าวไรซ์เบอร์รี่แล้วก็เลือกผักเลือกได้หกอย่าง
อ่า
อ๋อถ้าจะใส่เพิ่มอีกก็บวกอีกสิบบาทแล้วก็เลือกเนื้อเนื้อสัตว์นะฮะโปรตีนนะฮะก็จะมีไข่ดาว
เต้าหู้ไก่หมูเนื้อวัว
งั้นเรามาลองจิ้มกันดูไหม
ได้อ่ะแม่เริ่มอันที่หนึ่ง
แม็กชอบกินข้าวนะ
เอ่อข้าวหอมไหม
ข้าวหอมมะลิแล้วกันพี่
อ่า อ่าผักหกอย่าง
ผักไม่เลือกเพราะไม่กิน
อะไรก็ได้แม่
เออ
อุ้ยมะเขือม่วงผัดน่ากินมะเขือม่วงผัดอุ้ยกิมจิมะละกอน่ากินไหม
ได้แม่ไข่ดาวด้วยไหมคะ
เนื้อแล้วก็ไข่ดาว
ได้โอ้โหหนาเท่าไหร่คะเนี่ย
หมื่นหนึ่ง
เดี๋ยวมารับนะคะ
โอเคมันดาคิมบับ
อ่ะสั่งกันดีกว่า
มาแล้วสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
น่ากินทุกอย่างเลยเอาผมเอา egg bacon กิมบับ
เอาทูน่าแม่
อาทูน่าเออแม็กเอาอะไร
น่าจะเยอะแล้วพี่
อ้าวบีเบรกกูด้วยวะ
เอาอีกเหรอ
อยู่ดีก็เบรกกูขึ้นมาซะอย่างนั้นและแล้วเราก็มาเจอกันจนได้
เออ สวัสดีอีกครั้งค่
สวัสดีครั
สวัสดีครับ
ะอู้ตายแล้ว
บ อันนี้จะเป็นแบบที่สุดท้ายที่จะต้องมาตายคือคาเฟ่พารันเหรอ
ใช่ครับ
signature ของที่ร้านคืออะไรนะคะ
คือคอมบูชาครับเป็นชาเกาหลีชาหมักครับผม
คอมบูชา อ๋อก็คือช่วยระบบช่วยย่อยอะไรอย่างงี้ด้วยนะ
ใช่ครับ
อ่ะเลือกหนึ่งอย่างแม่
ทำไมต้องหนึ่งอย่าง
สองก็ได้
ทำไมต้องสอง
เอาหมดเลยเอาหมดเลย
คอมบูชายูสุแอปเปิลอเด
แม็กเอาอะไร
เอาโมจิโต้เลมอนมิน
เลมอนโมจิโต้ค่ะเอาเบอร์รี่ sangria ค่ะ
วันนี้ลาครีมอร่อยป่ะครับอร่อยไหมอะ
จะมีแบบเย็นแล้วก็แบบปั่นครับ
เอาแบบปั่นได้ไหมครับ
ได้ครับ
ขอบคุณมากครับ
โอเค แล้วก็เอา peach lemon ค่ะ
ทำไมอ่ะ
ก็แม่สั่งสองก็เลยสั่งบ้าง
ก็เอาสตรอเบอรี่เลมอนด้วย แม็กอะไร
เอาอย่างเดียวพอ
อืม
ไม่น่ารักเลยแม็ก
เอาเอา black chocolate black chocolate
เดี๋ยวมารับนะคะขอบคุณค่
ครับผม
ฮะ
ะ
ทำให้สนุกนะคะ
ทำให้สนุกว่ะ
โอเคตอนนี้อาหารก็วางอยู่ตรงหน้าเราเต็มโต๊ะไปหมดแล้วน่ารับประทานมากเลยอีแม็ก
ครับ
ละลานตามากเลยอ่ะมาที่เดียวได้กินแบบว่า
เพราะว่ามันเป็นคอนเซ็ปต์ที่ดี อืม
กินไปกินเจ็ดชั่วโคตรเจ็ดชั่วโคตรเลยอ่ะ แล้วก็น่ากินทุกอย่างเลยเราต้องไล่กันไปทีละอย่างเนาะอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งแยกย้ายเนาะ
ไปไม่ถูก อืมอืม
อันนั้นเลยไอ้เส้นดำๆอ่ะครับ
เส้นดำๆนะ
ไอ้ซอสดำๆอ่ะ
จาจังมยอน
จาจังมยอน
จาจังมยอนจาจังมยอน
เรียกว่าเป็นเส้นหมี่คลุกกับเอ่อเส้นเอ่อกับซอสถั่วดำนะฮะรสชาติจะเป็นยังไง
ซอสถั่วดำ อืม
อืมอร่อยอร่อย
เป็นกลมกล่อม
มันหวานหวานเค็มๆแล้วก็มีความหอมหอมอันนี้คือ
อืม เหมือนข้าวยำไก่ทอดมายองเนส
เขาบอกให้คลุกก่อนมาลองกิน
เริ่มพี่เบนชอบแน่เลยอ่ะมันเป็นแบบหวานหวานเปรี้ยวๆแบบอาหารเด็กพี่เบนชอบกินอาหารเด็กอ่ะ
หอมมากเลยอ่ะ
หอมหอม
อืมหอมมาก
หอมมายองเนสแล้วก็มีความเปรี้ยวมะนาวนิด
นี่คือจิมผักสไปซี่
ๆคืออะไรนะมันคือวุ้นเส้นผัดกับซอสเนาะ
วุ้นเส้นผัดไก่ ใช่แล้วก็ซอสเผ็ด
โหนี่น่าจะเผ็ด
อีแม็กรอกูก่อน หนึ่งสองสาม
หนึ่งสองสาม
อืม
อืมอร่อย
โอ้ยแซ่บมากเลยอ่ะ
แซ่บเหงื่อให้ทอยไหลเลยอ่ะ
มันรุนใช่ไหม
เผ็ดร้อน
อืม
บูโกกิไง
อันนี้ใช่ไหม
เนื้อบูโกกิ
เนื้อผัดซอสนะเนื้อตอบตั้ม อืม
โอ้โห
อร่อยมากเลยค่ะ
อร่อย
อร่อยมากเลยพี่
อุ้ยเนื้อดีมากเลยอ่ะ
เนื้อดีมาก
นุ่มแล้วหอมยังไงต่อไปต่อไม่ถูกแล้วอะ
นี่นี่ไงซุปซุปซุปกิมจิ
โอ้ยเราต้องบีบไข่ อืม
หมูนุ่มมาก
อืมแล้วก็ผักกาดขาวกรุบ
อืมเบิ้ลซะหน่อย
ๆอันนี้อยากชิมอันนี้
อ่ะได้นี่เป็นซีฟู้ด
น่ากินมากเลยมีหอยด้วย
อุ้ยกินดีว่ะ รสชาติเหมือนอะไรวะหมี่ฮกเกี้ยนเนาะหมี่ฮกเกี้ยนเนาะ
<laughs> มันมีฮกเกี้ยนเลยเหรอ
ไม่เหมือนอีบ้า
อร่อยอ่ะอร่อย
และนี่ต้องให้ต้องให้เซียนหมี่ฮกเกี้ยนมาตามมาชิมอันนี้ก่อน
ชิมอันนี้หน่อยค่ะคุณพี่
รสชาติมันหมี่ฮกเกี้ยนเลย
เหมือนแหละพี่ตั้ม อุ้ยพี่ตั้มกินน่าอร่อยมาก
คล้ายแต่ไม่ใช่ค่ะ
คล้ายๆเออคล้ายๆอ่ะแต่ว่าผ่าน
อันนี้ก่อนไหมอันนี้ก่อนไหม
อ่ะง่ายๆอนุทูน่ากินได้แหละแม็ก
อันนี้คือคิมบับ
แต่
อืม
อร่อยเนาะอร่อยเนาะ
อืม อืม
อือหือ
ไอ้ตอนมันอร่อยเนาะ
อร่อย
อันนี้แบบไม่มีข้าวด้วย
ไม่มีข้าว
อือหือ
อืม
เฮ้ยมันดีเนาะ
จะมา
ไหนเราจะหลีดแดกเข้าไปทั้งคำนั่นแหละกลัวผู้ชายรู้ว่าปากกว้างไง
อร่อยเนาะ อืมเอาอีก
ขอ อีมาอีชั่วไปต่อไม่ถูกแล้วพาร์ทยังไงต่อ
อ่ะ ฝั่งนี้มาฝั่งนี้ฝั่งนี้
อันนี้เนาะอันนี้ก่อน
อ่าอ่าอ่า
อ่ะอันนี้ยังไง อันนี้ก็เป็นเส้นเนาะ
ใช่เป็นรามยอนแบบคาโบใช่ไหม
กาโบกาโบกาโบน้ำมันกาโบกาโบกาโบ
กาโบกาโบกาโบ
หัว
กาโว อืมอร่อยมากเลยเฮ้ยมันอร่อยมากเลยอันเนี้ย
หุยหอมหอมมาก
อันนี้ใส่ชีสแล้วก็มีหมูสามชั้น อีแม็กอุ้ยร้อน
เฮ้ย ไม่รอเพื่อนเลยเอาแล้ว
ตกใจ
เขาลวกเส้นดีจังเลย
เอาแบบน้ำไม่จะจบไปเลย ชอบที่นี่ตรงที่มันแบบหลากหลายมากเลยเนาะ
ใช่ที่เดียวจบ
อืม
เว้ยที่อร่อย
แล้วมันสดชื่นตรงที่มันมีถั่วงอกเนาะ
ถั่วงอกอ่ะไก่ทอดแล้วกัน
ก็ได้หรือจะข้าวยำ
อ่ะข้าวยำ โอ้โหเนื้อเยอะมากมันไงเยอะๆ
อืมมันก็เพลินนี่ก็เพลิน
อืม
โอ้อร่อย
อืม
อร่อย อยากมาซื้อบ้านอยู่แถวนี้เลยอ่ะจะได้แบบมากินอาหารเกาหลี
โอ้โห ไม่ให้อะไรความรักนะคอนโดเก่ามีสายอยู่ให้ซื้อ
เดี๋ยวไปเล่าเลย
แล้วทุกวันนี้อยู่ไหม
เมื่อไรจะซื้อบ้านแต่ว่าสงสารน้องเดี๋ยวน้องต้องนั่งรถไกล
พอแต่พอซื้อปุ๊บ
เลิกเลย
หมด ความหวังนั่งน้ำตาลินข้าวปลา
ความหวังนั่งน้ำ
ไม่กิน
กินแต่คิมบับกินแต่คิมบับอีดอก มาต่อร้านต่อไปดีกว่ามาชิมเลยไก่ทอดซอสกระเทียมถั่วเหลือง
ไก่ทอด
อุ้ยกินดีชิบหายอ่ะ
อืมซอสอร่อยนี่เป็นซอส garlic เฉย
มา
อืมหวานหวาน
อืมอร่อยเนาะ
อร่อยจริง
ไก่ทอดดีกว่าลองแบบเผ็ดเนาะ
ได้แม่
ทำไมกูกินได้ทุกอย่างเหรอวะ
อร่อย
โอ้ยอร่อยทุกอย่าง
เอาว่ากับข้าวที่นี่อร่อยทุกอย่างเลยอ่ะแล้วราคาดีด้วย
คอนดอกเอาคำเดียวแล้วเข้าไปหมดเลย
อืมได้แม่โชว์คอลึก
แล้วข้างในเป็นไม้แหลม แม่ตอบนะ อืมอืมอืม
แป้งอร่อย
อ่ะจะหมดแล้วตอบไปเรื่อยๆ
มันดูชีส spicy
เหมือนเพลินพิซซ่าพิซซ่า
อืมหอมพิซซ่า
ก็ใช่เหมือนเกี๊ยวซ่าเลย
ก็เกี๊ยวซ่าไง
อ๋อครับอุ้ยอร่อยอร่อย
อันนี้กำลังฮิตมากในเกาหลี
อะไรเอ่ย
แถวข้างโรงเรียนกูก็มีสมัยเด็ก
แม่เอาเลย
เอาเลย
เออนั่นแหละ อร่อยนะ
ๆอ๋อ
เป็นอันครบจบสิ้นอู้เหลือต๊อกย่างอันนี้มันโรตีอ่ะ
นี่กูจบตรงนี้แล้วกูไปกินอะไรต่อไม่ไหวแล้วนะ
ขอบคุณครับ
เหมือนโรตีเนาะ
อร่อย
เหมือนแป้งนันอาหารอินเดียอย่างงี้ป่ะเพราะอย่ามันนึกถึงสาอีก
หมด
ความหวังนางน้ำตาลิน
อืมอร่อย
อร่อยคืออร่อยไม่มันมีเหมือนนมนม
ข้างในเป็น cinnamon
ข้างในเป็น cinnamon apple ไงอารมณ์เหมือนกัน
มากินหมดเลยอีมาพูดว่าอืมไม่เหลือเลยอืมไม่เหลือเลย อืมไม่เหลือให้กูเลย อืม
ทำไมเป็นคนแบบนี้อะ
เดี๋ยวโดนแย่งกิน
อ่ะ
สรุป
ดี
ให้กูบอกไงอะดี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 ศูนย์รวมอาหารดีศูนย์รวมเรื่องดีดี
ศูนย์รวมเกาหลีที่ดีนี่ว่าเป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่แบบเลือกไม่ถูกแบบไปกันหลายคนอะไรอย่างเงี้ยก็มีคนละอย่างละอย่าง
คือไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องแบบมึงกินนี่อยากกินอันนี้เลยก็ไปเดินแดกเลือกเดินเลือกเอา
แล้วราคาแบบราคาแบบนักศึกษาคิมแบบหกสิบห้าเจ็ดสิบบาท
ก็มี
ข้าวแบบชุดหนึ่งร้อยห้าสิบอะไรอย่างเงี้ย
แนะนำเลยให้มาที่ K Street Korean Food Hall นะฮะ
มากันได้ชั้นสี่สามย่านมิตรทาวน์
ครับ
สิบโมงถึงสามทุ่มครึ่งครับผม
ครับผมทุกวันทุกวันเลยมาได้เลย
มาเลยไปแล้วกินทั้งโลกวันนี้ลาไปแล้วสวัสดี
สวัสดีค่ะ
ขอบคุณแม่ค่ะ
เทปเทปหน้าเราถ่ายอาหารเกาหลีไหมฮะ
เอาตรงนี้ให้หมดก่อน
โอเค
นะฮะ โอ้ยครับสวยกว่า
สวยกว่าตัวจริง
ฮะตอนนี้
เป็นตัวไหน
เป็นเป็นกายทิพย์
สวยกว่าในรูป
คือที่เห็นอยู่นี้เป็นกายทิพย์นะฮะ